พร้อมไหมยัง อ่ะไปนะก่อนอื่นอยากให้ท่านช่วยพูดถึงความสำเร็จของโครงการในปีนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับในปีนี้นะครับการประกวดคลิปดนตรีและการแสดงพื้นบ้านถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปีนี้นั้นได้รับความสนใจมากขึ้นจากน้องๆทั้งในประเภทเด็กและประเภทเยาวชนเลยนะครับซึ่งมีความหลากหลายทั้งในส่วนของน้องๆในโรงเรียนมัธยมน้องๆในสถาบันการศึกษารวมถึงน้องๆที่ได้รวมกลุ่มกัน ได้ ช่วยกันคิดคลิปการแสดงขึ้นมานะครับก็มีจำนวนมากขึ้นประกอบกับในเรื่องของการที่ปีนี้เรามีการเพิ่มประเภทเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้น้องๆนั้นสามารถเข้าถึง แล้วก็สามารถเฉพาะเจาะจงลงไปในแต่ละประเภทในแต่ละภาคได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน่าดีใจคือปีนี้ได้เห็นถึงความสามารถ ที่โดดเด่นขึ้นมานะครับของน้องๆโดยเฉลี่ยเนี่ยถือว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยมีความตั้งใจมีความเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะครับได้ประยุกต์เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะครับแม้ว่าการประกวดนั้นเราใช้เป็นการประกวดผ่านคลิปแต่ในเรื่องของเทคนิคในการจัดทำก็ดีนะครับง่ายๆแค่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรพิเศษนะครับใช้กล้องมือถือเองเนี่ยน้องๆก็สามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานเป็นคลิปที่น่าสนใจ แล้วก็ทำให้เห็นถึง ความตระหนักในเรื่องของ ศิลปะไทยนะครับแล้วก็การแสดงพื้นบ้านเป็นโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละภาคนะครับมีความน่ารักอยู่ในตัวครับก็ถือว่ากิจกรรมปีนี้ได้มีส่วนร่วมมากขึ้นและน้องๆก็มีความสนใจตลอดถึงความคิดสร้างสรรค์กับความสามารถก็มีการพัฒนามากขึ้นด้วยนะครับ
ตัดสินยากไหมคะสำหรับปีนี้จากที่ภาพรวมที่ดู
ในส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่เราได้เชิญมาทั้งในส่วนของทาง ที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมผู้ทรงคุณวุฒินะครับคณะคณะอาจารย์ต่างๆก็ มีความยากลำบากมากขึ้นนะครับที่ได้ที่ที่ได้ทราบมาท่านก็ดูแล้วบางคณะนั้นมีความใกล้เคียงกันมากนะครับก็ยากที่จะ ถ้าคิดเป็นคะแนนเนี่ยถือว่าคะแนนใกล้เคียงนะครับแต่ในการตัดสิน ถ้วยพระราชทานนั้นจะต้องมีผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับฉะนั้นก็เป็น ต้องเรียกว่าเป็นการใช้ความละเอียดถี่ถ้วนของคณะกรรมการนะครับก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการที่ได้ตัดสิน ด้วยความละเอียดถี่ถ้วนรวมถึงในเรื่องของการคัด สุดยอดของแต่ละประเภทมาแล้วแต่ละภาคมาแล้วนะครับก็ทำให้เห็นถึงคุณภาพของผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศแล้วก็น้องๆที่อาจจะได้รับรางวัลชมเชยก็ตามเนี่ยก็ถือว่ามีคุณภาพมีความสามารถ เรียกว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยถือว่าน่าชื่นชมสำหรับภาพรวมของความสามารถในการจัดประกวดทั้งดนตรีแล้วก็การแสดงพื้นบ้านนะครับ
ได้รับกระแสตอบรับจากเด็กๆเยอะขนาดนี้ปีหน้าจะมีอะไรพิเศษกว่าเดิมไหม
ปีหน้านั้นเรามุ่งหวังที่จะให้เกิดการแสดงกลับมาในรูปแบบเดิมที่เราเคยริเริ่มก็คือปีนี้เรายังคง คงมาตรการนะครับเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของโควิดไว้จึงทำประกวดผ่านคลิปในปีหน้าเราคาดหวังว่าเราจะกลับมาประกวดแบบปกตินะครับก็คือมีออดิชั่นแล้วก็ในเรื่องของการ คัดเลือกนะครับสามารถให้น้องๆเนี่ยมาแสดงต่อหน้าคณะกรรมการได้นะครับรวมถึงเรื่องของเงินรางวัลก็ยังอาจจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของจำนวนแล้วก็ประเภทที่ดูจากการตอบรับเนี่ยนะครับเรื่องของดนตรีนั้น มีจำนวนมากนะครับเรื่องของการแสดงพื้นบ้านก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับอาจจะมีการเพิ่มประเภทมากขึ้นแต่ปีหน้าเราจะพิจารณาในเรื่องของการ จัดให้มีการแสดงในเรียกว่า onsite นะครับ แต่ขณะเดียวกันออนไลน์ก็ก็ยังเป็นข้อพิจารณานะครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์แล้วก็การเข้าถึงกิจกรรมก็คงรูปแบบเรื่องของออนไลน์ไว้ด้วยแต่ลักษณะกิจกรรมคงจะเป็น onsite แล้วนะครับ
สุดท้ายอยากให้ช่วยแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลสักนิดนึงค่ะ
ครับในนามของกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกทีมทุกคนนะครับทุกภาคที่ได้ตั้งใจจัดทำคลิปแล้วก็ได้เข้ามาประกวดแม้ว่าจะได้รับรางวัลบ้างไม่รับรางวัลบ้างนะครับแต่ถือว่าทุกคนประสบความสำเร็จในความกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะครับโดยเฉพาะยิ่งแสดงความยินดีเป็นเกียรติสูงสุดกับทีมและน้องที่ได้รับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับถือว่าเป็นเกียรติประวัติรวมถึงในเรื่องของการที่เรามีจิตใจในการอนุรักษ์ดนตรีไทยการแสดงพื้นบ้านนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเป็นกำลังสำคัญให้กับประเทศชาติต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆแล้วก็ขอให้รักษาสิ่งที่เรามีอยู่ไว้นะครับพัฒนาต่อยอดจนเป็นศิลปินให้ได้ในอนาคตทีเดียวครับขอแสดงความยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จยังครับพี่
เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับ
<laughs>
ได้ นั้น ตัวไหนนี่
อืม